เนาะสบายดีท่านผู้ชม พบกับ Baotiengkham nakai เนาะมื้อนี้ Baotiengkham ก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งภาพบรรยากาศวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของ เอ่อพ่อแม่ประชาชน ชาวบ้าน ทุ่งเมืองหลวงเนาะที่เพิ่นกำลังหาอยู่หากินในช่วงแลงๆนี่เนาะเพิ่นกำลังตึกกระดุ้งท่านผู้ชมเอ้ย ซึ่งอันน่ะภาพวิถีชีวิตของเพิ่นก็ รู้สึกว่างดงามอีหลีเนาะซึ่งภาพบรรยากาศของเพิ่นสิเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมไปพร้อมๆกับ Baotiengkham ได้เลยเนาะ อืมนี่ละอ่ะนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเอ้ยอ่า Baotiengkham ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นยกยอกระดุงเนาะอันนี้ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งที่การหาอยู่หากินเนาะโอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> เออเสียดายแต่มาถึกตอนนั้นบ่ได้หลายเนาะสลายมันมันถึกตอนใดฮะ
ถือตอนตอนค่ำได้กุ้งนะถือตอนค่ำ
อืม
โอ้บาทบาทละกำบาทละกำเลยแหล้วกุ้งตอนค่ำนะ
ก็ตอนเนาะประมาณจักโมงเจ็ดแปดโมงแลงพู้
เจ็ดเจ็ดโมงเจ็ดโมงแรง
เจ็ดโมงพอดีค่ำเนาะ
เดี๋ยวนี้ยังยังบ่มีกุ้งนะยังบ่มี
อ๋อ
มีแต่ปลาขับของ
เออเบิ่งลงมาถึงแล้วนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ปานใด
โอ้ บ่ทันได้
อืม
หาก็ย่อสองบาท
<laughs> มันไผได้หลายแน่
ยงมาไปแซงไปแล้ว
เออเนาะพอดีถึกช่วงตอนเพิ่นกำลังลงนี่เนาะ
ส่วน ส่วนหลายมัน ส่วนหลายไผก็มาตึกกุ้งตอนค่ำเดี๋ยวนี้มันยังทันถือ
อืมคืออันนี้ล่ะเป็นการหาอยู่หากินเนาะเพิ่นตอนแลงๆแล้วเพิ่นก็มายกยอกระดุงนี่
เออเลิกการแล้วก็มาย่อกระดุง
แต่ว่ามันจะถึกตอนช่วงเจ็ดโมงแลงท่านผู้ชมเอ้ย
เจ็ดโมงพูนเดี๋ยวนี้ยังบ่ถือ
จะมีแต่กุ้งน้อยหลายๆเลยเนาะ
กุ้งขี้ผอย
กุ้งขี้ฝอยโอ้ก็เฮ็ดเฮ็ดก้อยกินก็คักท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่อ้อยเนาะเพิ่นกำลังยกยอทางนั้นบ่เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างเลาะไปเบิ่งทางนั้นเนาะ
หลายบ่
เอาเนาะมาเบิ่งเพิ่นยกยอกระดุงทางนี้เบิ่งมาเบิ่งเพิ่น <laughs> หากันลงมาบ่อีแม่ก็ได้
น่าจะลงมา
<laughs> โอ้ยกจักชั่วโมงนี่
แปดโมงกับเมื่อ
ลุ้นๆนำกันนี่
เราบ่ได้
เออแนวมันถึกแต่ตอนแลงๆพุ่นซะเนาะ
มืดพูนมันถือ
อืมมาตึกเอากุ้งท่านผู้ชมปลาคับของ
กุ้งกับปลากับของ
เพิ่น ถือว่าอยู่บ้านเฮาก็
สะดวกสบายแล้ว
สะดวกสบายอยู่เนาะน้ำในขึ้นมาฮอดพีแล้วก็มาตึกก็ยกยอกระดุงเอา ເຮົາຊິເບິ່ງປາເພິ່ນ ເພິ່ນໄດ້ຈັກโตละ
โอ้
นี่เนาะ ใกล้ละใกล้ละ เพื่อฮอดค่ำก็สิพอกินแลงแล้วนี่เนาะ <laughs> เอออันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศยามแลงๆเนาะท่านผู้ชม เพิ่นมายกยอกระดุงเพิ่น เพื่อเอาเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนแลงนี่แหละเนาะ มันก็สะดวกสบายแนวหนึ่งท่านผู้ชมไปอยู่บ้านเฮานี่ก็ได้ หาอยู่หากินได้ตามธรรมชาติเนาะถึงว่าจะมีพยาธิโควิดอีหยังต่างๆที่ว่าเพิ่นได้ปิดบ้านปิดเมืองแต่พวกเราก็ยังได้หาอยู่หากินตามธรรมชาติของพวกเราไปซี้แหละ
เลือก เลือกมาหากิน
ก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งการยกยอกระดุงของเพิ่นส่ำนี้ก่อนเนาะสิบ่ได้อยู่จนฮอดเจ็ดโมงเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วบัดนี้ค่ำก็สิได้ไปเบิ่งอีกหลายๆบ่อนเนาะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันหลายบ่อนหลายที่แหละเนาะวิถีชีวิตของพี่น้องชาวลาวเฮาอยู่ในขอบเขตชนบทนี่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังจากนั้นแล้วก็สิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเนาะเขาเจ้าตึกกระดุงอยู่ตามห้วยโอ้รู้สึกว่าห้วยนั้นเขาตึกเบิดมือเลยท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว Baotiengkham พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆอยู่แถวขอบเขตชนบทเฮาก่อนเนาะแล้วจึงพาไปเบิ่งเพิ่นตึกกระดุงแล้วก็สิได้พาท่านผู้ชมกลับเมือนากายก่อนบัดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
ดำน้ำมาเที่ยวเอออย่าอย่า
โอ้ใส่เอามาเบิ่งดูฮะปลาหาข้องหามาเบิ่งดูใส่ผู้ใดได้หลายแน่ <laughs> โอ้นี่แหละท่านผู้ชมไปเป็นภาพบรรยากาศ การตึกกระดุ้งเนาะของเด็กน้อยเพิ่นมาหาอยู่หากิน <laughs> ย่อไปเรื่อยจักได้บ่ได้ย่อไปตลอด <laughs> โอ้ใส่เบิ่งในกระยางเจ้านี่
มันก็จัง
เบิ่งดูโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้
มือเหลือได้บ่ได้
ใส่เบิ่งดูอีนางในข้องเจ้าหาเบิ่งดูเอิงได้หลายอ่ะนี่ไก่ชิพ่อกินแล้วน่เนาะเอาสิเลาะเบิ่งเบิดกวดเบิ่งเบิดแล้วเอามาโฮมเดี๋ยวเฮาสิเอา <laughs> เฮาสิเอาได้เอ้โอ้เพิ่นนี่ได้หลายได้เบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ได้ฮอดปลาลาดโอ้เจ้าคือหมานแท้เอ้อใช้เจ้าเฮาได้หลายบ่บ่ได้หากะมาบ่ <laughs> ยังบ่ทันได้มีจักโตโอ้ยไปตึกบ่อนนั่นมันตื้นแท้ๆบ่อนตื้นแล้วมันก็บ่ได้แล้วบ่
จักฟองตุ
เออก็ลงบ่อนลึกๆนะแม่ <laughs> เออ นี่แหละเนาะท่านผู้ชมไอ้วิถีชีวิตของเด็กน้อยอยู่ขอบเขตชนบทเนาะส่ำนี้ก็เป็นหาอยู่หากินช่วยพ่อแม่ละ <laughs> โอ้นั่นก็เป็นภาพบรรยากาศที่งดงามเนาะที่ Baotieng คำได้เก็บกำภาพวิถีชีวิตเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง <laughs> อ่ะเนาะท่านผู้ชมอ่าสำหรับภาพการใช้ชีวิตของพี่น้องชาวบ้านในชนบทของพวกเราในมื้อนี้ Baotieng คำกะมีภาพบรรยากาศที่อ่าค่อนข้างสง่างามเนาะที่ได้เห็นภาพบรรยากาศการหาอยู่หากินการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนของเราเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะมาเฮานี่ Baotieng คำพร้อมด้วยทีมงานเนาะก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจเนาะ